สวัสดีค่ะ วันนี้หมอเฟิร์นก็จะมาตอบคำถามนะคะ สิ่งที่หลายๆ คนเนี่ยกำลังเข้าใจผิดเกี่ยวกับเครื่อง Ultraformer ค่ะทำ Ultraformer แล้วต้องพักหน้ากี่วัน จริงๆ แล้ว Ultraformer เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องพักหน้าเลยค่ะ เพราะว่า Ultraformer หลังทำเสร็จแล้วเนี่ยประมาณ 1 ชั่วโมงจะมีรอยชมพูหรือแดงระเรื่อบนผิวหน้านะคะ แล้วก็สำหรับบางเคสที่อัดจำนวนช็อตเยอะมากๆ เช่น 500 ช็อตขึ้นไปอาจจะมีบวมได้เล็กน้อยค่ะ แต่ไม่ถึงกับต้องพักหน้า ไม่มีรอยฟกช้ำไม่มีรอยเขียวนะคะ บางคนทำเสร็จแล้วไม่ทิ้งรอยอะไรบนหน้าเลยก็มีค่ะ มีคนถามว่าทำ Ultraformer เจ็บมากไหม เห็นเพื่อนบอกว่าไปทำมาเจ็บมากเลย หมอเฟิร์นจะบอกว่าถ้าตัวเครื่อง Ultraformer แท้เนี่ยแทบไม่เจ็บเลยนะคะ ถ้าเทียบกับ Ulthera นี่คือแบบเจ็บน้อยกว่ามาก แล้วหมอเฟิร์นทำ Ultraformer โดยไม่ใช้ยาชาค่ะ ถ้าหมอเฟิร์นทนได้ก็คิดว่าหลาย ๆ คนทนได้ ดังนั้นมันไม่เกี่ยวกับหมอจะมือหนักมือเบาเลยเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยไม่ค่อยเจ็บเลยค่ะทำ Ultraformer อยู่ได้นานเป็นปีจริงไหมทำไมบางที่บอกว่าทำ Ultraformer อยู่ได้เป็นปี แต่ของหมอเฟิร์นบอกว่าอยู่ได้ 6-8 เดือน หมอเฟิร์นต้องพูดตามตรงเลยค่ะ Ultraformer มันอยู่ได้ไม่ถึง 1 ปีค่ะ ก็จะอยู่ได้ประมาณ 6-8 เดือนนะคะ ถ้าใช้จำนวนช็อตอย่างเหมาะสมและเพียงพอค่ะ แล้วเคสแบบไหนสามารถทำแบบปีละครั้งได้นะคะ เช่นอายุยังไม่ถึง 25 อาจจะทำแค่ปีละครั้ง แต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วอยู่ไม่ถึง 1 ปีนะคะทำ Ultraformer เพราะอยากสลายไขมันแก้มเหนียงหมอเฟิร์นต้องบอกเลยว่าเครื่อง Ultraformer เนี่ยมันเป็นเครื่อง tightening ค่ะ tightening และ tightening ซึ่งหมายความว่ามันเป็นเครื่องยกกระชับ ยกกระชับตั้งแต่ชั้น SMAS ยันผิวชั้นนอก ส่วนการสลายไขมันนั้นน่ะคือมันไม่ชัดเจนและค่อนข้างน้อยนะคะ ถ้าใครทำเพื่อต้องการสลายไขมันเนี่ย ตัวนี้มันอาจจะไม่ตรงโจทย์เท่าไหร่ สลายไขมันด้วย meso fat หรือทำกลุ่ม Thermage อย่างเงี้ยน่าจะตอบโจทย์มากกว่าสำหรับคนที่ทำ Ultraformer เนี่ยน่าจะดูเรียวขึ้นจากการ tightening หรือจากการยกกระชับนั่นเองค่ะ เมื่อพลังงานลงชั้นไขมันแล้วจะเกิดความกระชับที่ชั้นไขมัน แต่ว่าการสลายของไขมันเนี่ยก็คือค่อนข้างน้อยนะคะ Ultraformer ทำที่ไหนก็เหมือนกันหรือเปล่า ก็คือเลือกตามโปรโมชั่น อันนี้ไม่จริงค่ะ 1 คือต้องเลือกที่ที่ใช้เครื่อง Ultraformer แท้ค่ะ 2 คือเลือกใช้บริการกับแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการใช้เครื่องค่ะถึงจะเป็นเครื่องเดียวกัน แต่ถ้าเทคนิคการยิงต่างกันผลลัพธ์ออกมาต่างกันแน่นอนค่ะ